รู้สึกว่าต้องบอกเด็กนะว่าบอกผู้ช่วยนะคะ ก็คือบอกเขาว่าต้องพยายามคิดพยายามสรรหาอะไรที่มันแบบมันสิ่งที่เป็นประโยชน์มากๆแล้วก็ให้มันดูดีแล้วก็แตกต่าง ที่มันคืออาหารต้องอร่อยกับตลาดของเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผู้ช่วยพี่ก้องก็คุณเก่งอะนะคะเขาก็ดูแลตลาดอยู่ตลอดเลยเขาก็เป็นคนจัดการให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามเลือกจริง ๆ ตอนนี้ก็พยายามเลือกแล้วก็พยายามที่จะดูแลให้ดีที่สุดในทุกๆฝ่ายรับผิดชอบกับผู้บริโภค รวมทั้งเจ้าของห้างที่เราไปออกเนี่ยให้ดีที่สุดที่จะเป็นไปได้ค่ะ
จริงๆด้วยความที่เราเป็นเจ้าของตลาดเนี้ยเราการันตีไหมว่าถ้ามาขายแล้วยอดขายมันจะเป็นยังไงเพราะเขาก็ต้องมีความหวัง
พี่เป็นคนเป็นห่วงเนาะพี่เวลาไปไหนก็ตามเราจะไปที่ห้างไหนก็ตามพี่จะต้อง survey ก่อนว่าไปห้างนั้นเนี่ยพอจะขายได้ไหมเขาจะได้กำไรไหมเพราะว่าพี่รู้สึกว่า พี่เป็นเจ้าของตลาดพี่ได้ แม่ค้าพ่อค้าในตลาดพี่ก็ต้องได้ด้วยทุกครั้งที่พี่ทำบุญนะคะหรือไหว้พระทุกครั้งพี่จะให้บุญกุศลเนี่ยก็จะให้กับเทวดาคุ้มครองพ่อค้าแม่ค้าทุกคนในตลาดเรา ให้กับผู้บริโภคที่มาเที่ยวในตลาดพี่ให้ทุกคนน่ะได้สิ่งดีๆแล้วก็ได้ของดีๆไปกลับไปด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขไม่ขาดทุนน่ะคือเวลาที่เขาขาดทุนเนี่ยพี่รู้สึกพี่เป็นทุกข์รู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วทำไมเขามาขาดทุนรู้สึกตัวเองไม่แบบ ไม่มีความสุขทำไมเขารู้สึกมาขาดทุนแล้วก็จะเป็นทุกข์รู้สึกไม่ดีกับตัวเองเหมือนกันครั้นั้นพยายามที่เวลาจะเลือกไปที่ไหนก็ตามจะพยายามเลือกที่มันเป็น location ที่คนสามารถที่จะมาซื้อ หรือว่ามีคนเข้ามาเดินจับจ่ายใช้สอยด้วย อันนี้สำคัญที่สุดเลย
ในมุมมองของ
อย่างความซบเซาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเศรษฐกิจอะไรเงี้ยมันส่งผลกระทบไหมคะสำหรับ
มีผลนะคะจริงๆแล้วต้องบอกอย่างแรกเลยว่าเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้ก็เป็นอยู่ทั่วโลกอะนะคะ
ต้อง
มันก็เศรษฐกิจก็ซบเซาจริงๆ มันก็เศรษฐกิจก็ ทุกคนโดนหมด เพราะฉะนั้นเองแต่ถ้าเกิดเรายิ่งท้อเรายิ่งรู้สึกเรายิ่งแย่ เรายิ่ง down มันก็ทำให้เราไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นเองเราก็พยายาม ใช้อย่างนี้ไปใช้อย่างประหยัด แล้วก็ใช้อย่างคุ้มคุณภาพที่เราใช้ หาซื้อสินค้าที่เราต้องใช้จริง ๆนะคะ เลือกสิ่งที่เราจำเป็นกับชีวิตนะคะ อย่างมาเดินก็ซื้อของกินที่สามารถกินได้เก็บไปกินที่บ้านได้ แล้วก็สามารถที่จะกินคุ้มเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันมีวันที่แบบขายดีจนเวอร์ๆเลยไหมพี่ก้องที่ผ่านมา
เยอะค่ะมีหลายห้างนะคะ ก็มีทุกๆห้างที่ไปส่วนใหญ่ก็จะเลือก แล้วก็ทุกห้างก็ happy ที่ก็ happy ทุกห้างนะคะที่ให้เราไปเปิดร้านกับทางลิ้นติดโปรแฟร์ก็ต้องขอบคุณทุกๆร้านนะคะทุกๆห้างที่ให้เราไปเปิดนะคะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็พยายามที่จะทำสิ่งดีๆหรือว่าตอบแทนในทุกสิ่งที่มีให้กับทางห้างต่างๆ อย่างเต็มที่นะคะ
อันนี้ตัวพี่
จริงๆการแข่งขันมันสูงไหมครับด้วยความที่ตอนนี้ใครๆก็อยากจะมาเป็นเจ้าของตลาด
เยอะนะคะ เยอะเยอะมากๆแต่ก็เราก็ต้องเข้าใจนะครับแหมทำหนังยังมีทำตั้งหลายเจ้าเลยอ่ะ
อืม
จะตลาดจะมีแค่ไม่กี่เจ้าก็เป็นไปไม่ได้ ทุกคนเราก็ต้องทำในสิ่งที่ทุกคนคิดว่าเป็นการทำธุรกิจ เราจะมานั่งคิดว่าอุ๊ยคนนั้นเปิดคนนี้เปิดมันเป็นไม่ได้ เราต้องใจกว้างค่ะ ว่าทุกคนสามารถทำได้เราก็ต้องทำเองให้ดีที่สุดทำตัวเองให้ดีที่สุดอันนั้นสำคัญที่สุดค่ะ
ตลาดเรามันมี signature ยังไงที่สุดแตกต่างพอปุ๊บปุ๊บ
อย่างแรกเลยอาหารต้องอร่อยสองคือราคา
รู้เลยว่าคือตลาดพี่ก้อง
จับต้องได้ 3 คือมีโปรโมชั่น อันไหนไม่ดีบอกก้องปิยะหรือบอกคุณเก่งทีมงานพี่ก้อง ยินดีคืนให้ถ้าไม่อร่อยนะคะ อันนี้เราแจ้งให้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อันนี้ก็ถามที่ผ่านมาเคยแบบเจอแบบดราม่าราคาอาหารบูธราคาแพงอะไรบ้างไหมคะ
ดราม่าราคาอาหารแพงไม่เจอนะคะ ไม่มีค่ะ ก็ถ้ามีก็จะเดินมาบอกเลยว่าอ่ะอันนี้นะคะ อันนี้แบบอยากได้อีกแบบนึง มันไม่ตรงกับที่เขาอยากได้โอเค เราก็เข้าใจ อันนี้เข้าใจบ้าง เราก็เข้าใจว่าแต่ละคนก็มีความต้องการไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เข้าใจทุกอย่างค่ะ
อยากมีคนมาขอคำปรึกษาไหมถ้าอยากจะเปิดตลาดเป็นเจ้าแม่ตลาดเหมือนเรา
มาได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ คือใครอยากที่จะเปิดตลาดนะคะ ก็มาถามได้เลย พี่ก็ยินดีให้ข้อมูลความรู้นะคะ ถือว่าเป็นวิทยากรในการที่จะให้ความรู้ในการมาเปิดตลาดนะคะ แต่ก็ต้องพยายามดูหลายๆอย่างนะ เพราะการทำตลาดเนี่ยมันละเอียดมาก พี่ทำคนเดียวไม่ได้แล้วค่ะ การทำตลาดให้ดีต้องมีทีมงานที่น่ารัก มีผู้ช่วยที่น่ารักถึงจะทำได้ พี่คนเดียวไม่สามารถทำได้ค่ะ
อย่างอยู่มา5 ปีแต่เขาบอกทำแล้วมันรวยเหรอครับเพราะว่าเราทำ organize มาก่อน
อยู่มา5 ปีทำให้มันรวยไหม บอกว่าทำแล้วพอมีอันจะกินได้
เออ
สามารถให้ลูกน้องทุกคนได้อยู่อย่างมีความสุขสำคัญตรงนี้คือทำแล้วทีมงานเราต้องอยู่อย่างมีความสุข แล้วก็มีความสุขที่ทำกับเรา แล้วเขาก็สามารถเลี้ยงครอบครัวเขาได้ อันนั้นสำคัญ เราก็อาจจะได้ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราเน้นว่าต้องได้เงินเยอะๆ เงินมันก็ไม่สำคัญทุกครั้งนะกับชีวิตนะคะ เพราะว่ามีเงินเยอะไป แต่ถ้าเกิดเราไม่มีมิตร เราถือว่าไม่แข็งแรง เราก็ไม่มีความสุขอยู่ดี มีมิตรดีกว่าสุขภาพแข็งแรงดีกว่าค่ะ
หลังจากนี้จะต่อยอดให้ลิ้นติดโปรแบรนด์มันแข็งแรงมากกว่านี้ยังไงบ้างอนาคตที่เรามอง
ตอนนี้นะคะที่พยายามทำแบรนด์นี้ให้แข็งแรงก็คือมีการไปติดต่อพันธมิตรที่อื่นด้วย ในการที่จะทำพันธมิตรกับสินค้าอื่นที่จะมาจอยกับเรา อย่างคราวนี้เราก็มีส่วนของสปอนเซอร์ ซึ่งมามีราคาพิเศษในงานด้วยนะคะก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งคือเตรียมอาหารใหม่ๆ ในแต่ละครั้งให้ผู้ชมเนี่ยหรือผู้บริโภคได้กินอาหารใหม่ๆด้วย
แต่ไม่ถึงขั้นที่จะเปิดตลาดเป็นจริงจังเลยที่แบบว่าเป็น
ไม่เปิดตลาดไปจริงจังค่ะเพราะทำแค่นี้มีความสุขแล้ว
เป็นตลาดจริง
พอแอนจะกินพอแล้วไม่ได้อยากรวยขนาดนั้นค่ะ อยากพอเป็นจะกินพอลูกน้องอยู่อย่างมีความสุขทุกคนมีความสุขในการทำมาหากินและได้เงินแล้ว แล้วขอเตียงมีผัวก็จบค่ะ